ถล่มปานา ป่ามัน ไปไหนกันหมดครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย กัดเหยื่อกระแทกลอยเลย ไม้นี่แหละ ไม้นี่แหละหวังผลแน่ โดน โดนสวยสวยเอาขึ้นก่อน <laughs> วัดเบาๆนะครับเสียวหลุด อึ๊บ ขอตัดกล้องผมก่อน กัดกระแทกเหยื่อลอยเลยนะครับ บอกแล้วทีเล็กมันเด็ด ปลานาใช่ไหมล่ะ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ งานสายนะครับนี่ครับสายเล้าๆนะครับ ช่อน ชะโด นี่ครับรับคาบหมดกับทีเล็กครับ ตอนแรกกัดเหยื่อกระแทกลอยนะครับตีซ้ำอีกมันก็กัดนะครับเพราะว่ามันกัดไม่โดนตัวเบ็ดนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะกัดสูงก็เรียบร้อยแบบนี้นี่ครับ ใสสวยครับวันนี้ใสสวยตึงตัวนะครับ งานทรายนะครับคือใครที่เบื่อ เบื่อแบบกบยางก็เนี่ยลองตีก็ได้ครับเพราะว่า ได้ผลเหมือนกันนะครับได้ผลดีด้วยกับปลานานะครับ คือ ถ้าเราอยากให้มันติดได้ง่ายนะครับก็การสวะนะครับก็ทำให้มันมินๆหน่อยมันก็ติดง่ายนะครับ ถ้าเราไม่อยากวัด โหดๆอ่ะก็นะครับพอกัดปุ๊บมันก็แตกแล้วแตกง่ายคือสำหรับที่นะนะที่ซื้อไปแล้วการสวะไม่ตรงนะครับผมแนะนำเอาไฟแช็กลนนะครับ ลนให้มันอ่อนนะครับลนตรงช่วง ช่วงโคนตรงตัวเบ็ดนะครับ ลนท่อสวะครับลนแล้วก็ บิดเอาครับบิดให้มันตรงครับหาองศาครับ สำหรับใครที่แตกง่ายเกินก็ หาองศาบิดให้มันเฉียงเฉลียงหน่อยนึงอ่ะก็ช่วยได้นะครับทำให้มันแตกยากหน่อย นี่ครับ ทีเล็ก คันกับคันนี่ครับแอร์เกียร์ครับวัดมันมากคันนี้ก็คันแข็งก็จะวัดปลาติดง่ายนะครับนี่ครับ แอร์เกียร์ไทเทเนียม สิบยี่สิบ ตึงมือเป๊ะ โอเคครับผมลองดูนะครับ อย่าเล้าๆเนี่ยเห็นปะเห็นเสียงไหมเสียงมันโดนสุดยอด ลงขนาดนี้ทีเล็กจะลงได้ไหม ต้องลองดิครับ ตกแค่ไหนขอให้มันมีตัวกันแล้วเถอะ ไม่มีพลาดหรอกครับ แต่ลาลากกระช้ามาก่อน โดนละโดนยาละ เห็นปลาช่อนมันขึ้นน้ำดีอยู่นะทางขวามือผมอะแต่ว่าผมยังไม่ได้ตีนะ ขอตีฝั่งซ้ายกัน ถ้ามันติดแล้วเราก็เขย่าอะนะครับ ทีมันก็หลุดบางทีมันก็ไม่หลุดอะ ตามสภาพเลยครับ เนี่ยตรงนี้ปลาอะไรมันขึ้นน้ำหลายตัวเฮ้ยเนี่ยเห็นปะมันวันเนี่ย มันขึ้นน้ำดีใช่ไหมล่ะ จัดไป อืม เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเม่นดิไม่ได้ใช้เลยวะเนี่ย ต้องเอามาออกแผงฤทธิ์บ้างละปัดโลกๆแบบนี้ ปลาอะไรมันขึ้นเสียงดังมาก ไม่น่าจะใช่ปลาช่อนนะครับ ตีเข้าไปเลย ปลาอะไรเนี่ยขึ้นน้ำอีกแล้ว เฮ้ยกัด กัด อุ้ย กัดราคามันวิ่งเหรอครับ โอ้ยเสียดาย เสียดายเลยอ่ะ ส่งสายไม่ทัน เอา ลกๆมันก็มีตัวมันอยู่ลกๆนะครับ พอดีเลยเม่น ที่มันสายมันก็ตกมือครับช่วงวิทย์แล้วมันคลายพอดีเลย ขอแก้ตัวดิ หืมหืมตัวเล็กกัด อยู่ไหมเนี่ย ตัวเล็กกัดโอ้ ตัวเล็กนะครับคนละตัวกันด้วย ก็คนละตัวกับที่ที่กัดตรงนั้นนะครับ เอ้ย วันนี้พี่ใจร้ายนี่ ไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเปล่านะครับ แต่ดูสภาพแล้วน่าจะแบบ พอๆแหละ เนี่ยครับ เล็กแค่ไหนก็ว่าก็ติดนะครับดูดิตัวเท่า พอๆด้ามเบ็ดนะครับเนี่ย ด้ามเบ็ดเล็กนะครับ เห็นปะคือข้อดีของเม่นแคระนะครับ ได้ทุกไซส์ก็เวลาวัดปลานะครับที่ตัวเบ็ดสะบัดออกจาก body นะครับเนี่ยอันนี้ก็สะบัดนะครับ ตัวเบ็ดกับตัวเบ็ดกับ ท้องครับ อยู่คนละฝั่งกันเลย ก่อนมันกลับมาครับตัวเบ็ดฝั่งนี้นะครับ ตัวเบ็ดกับท้องพูดไงวะเนี่ย <laughs> พูดงงตัวเบ็ดกับข้างหลังครับ มันพลิกกลับฝั่งนะครับนี่ครับไม่ยางแคะครับผม ตึงมือเป๊ะ ไซส์ สุดๆเดี๋ยวปล่อยไปแล้วกัน <laughs> เอาบ้างปล่อยบ้าง วันนี้พี่ไม่ได้ใจร้ายตอนแรกพี่ใจร้ายอยู่ คิดไปคิดมาเออ ใจดีมากก็ได้ นี่ครับ ปลดนะครับที่ปลดก็นะครับจับแบบนี้เลยเฮ้ยคันเบ็ดจะตกน้ำนี่ครับจับกระแทกลงไปแล้วก็นะครับ โอเคเดี๋ยวผมปล่อยท้องนาเนี่ยครับ โอเคปล่อยไปแล้วครับผม ก็เอาบ้างปล่อยบ้างนะครับ ตามภาษานะครับ เม่นยางแคะ ของมันต้องลองครับผม ไม่ควรพลาด สุดยอด